บรรยากาศยามเย็น เสียงกบ เอ้ย เสียงเขียด มาชายห้วยมารอรับวัวเขา ได้ยินเสียงลงเลงกับงัว เสียงเขียด เสียงนกกระแตแต้แวด มอม มอม จะมืดอยู่แล้วเนี่ย แต่ก็ทุ่ม กี่โมงเนี่ย จะทุ่มแล้วอะ โอ้ย หลบลวดก่อน ลวดช็อตวัว วัวเขากลับบ้านมืดทุกวันอะ ลูกสมุน มาแล้ว วัวมาแล้ว กลับบ้านได้แล้ว 14 ตัว แต่ที่ท้องเป็นแม่ได้เพิ่งจะสองตัว กำลังโตเป็นสาว ดูเจ้าของ เมื่อก่อนเดินเลี้ยงวัว เดี๋ยวนี้ขี่รถเครื่องเลี้ยงวัว บนวัว